สวัสดีครับทุกคน แชทคอมเมนต์กัน สวัสดีทุกคน วันนี้แค่มาทดลองไว้เฉยๆเนี่ย วันนี้มาทดลองไลฟ์ให้ดู วันอาทิตย์จะลองไลฟ์จริงๆจังดูบ้าง มาทดลองไลฟ์ดูก่อนนะครับ ไปดิ ไลฟ์สดตอนไหน เดี๋ยววันอาทิตย์ ไลฟ์สดตอนวันอาทิตย์ โดย ไม่ ฉัน ยังเสียงกันเนี้ยได้ครับ คนแรกมาคนแรกมาสำคัญเลย แป๊บนึง มัน เล่นด้วยได้ครับครับจอยมาเลยก็ได้ แป๊บนึง ขอปิดแชทก่อนนะ มัน เดินไม่ได้เลยเนี่ยโอ๊ยตายแล้ว ใครอยากเล่นก็ตามมาเลย เดี๋ยวจะมี เด็กจอยกินข้าวก่อน ยังก็ตุกมาก มันก็เป็นแหละ ก็ช่วงเล่นแรกๆก็โคตรค้างเลยแหละ ไปฟังพรุ่งนี้ก่อนนะ SCP 096 เอาแป๊บนึง ขอ ไม่ได้ โอเค ฟาร์มมัน อะไรนะ เดี๋ยวเข้าไป โอเคเดี๋ยวเพื่อนจะจอยตามมา คือมันเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของผมด้วย คือผมใช้ไลฟ์สด คือใช้ไลฟ์สดตอนอัดนะ ก็คือแอปอัดนั่นเดียวนะอาจจะมันสามารถไลฟ์สดได้ ในวันอาทิตย์ก็จะมีไลฟ์สดด้วยนะ เพื่อนเข้ามาก่อนแป๊บนึง กดโจซี ครับยังไว้ ยัง โอเคเพื่อนเข้ามาแล้วโอเค เดี๋ยวฟาร์มก่อนนะโอ้โหโอ้โหมันต่อยกันมาอย่างรัว โอเคเดี๋ยวฟาร์มห้องนึงก่อน รอนะเฮ้ยตามเลยไปฟาร์มห้อง มาตามไม่ได้ว่ะ ตามติดมากเลย ต้องมาร้อยพวกนู้นก่อน ไปฟาร์มก่อนดิ ไปฟาร์มตั้งแต่ห้องนึงนู่นเอ็ม รู้จักแคทเทลไหมรู้สึกมันไม่เหมาะเลยแป๊บนึง จะทำ ตีกันเองเด้อ แต่อย่าตีกันเองอย่าตีกันเอง โอเคไม่มีอะไร สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วย เข้ามาพูดคุยกันได้ ซื้อๆนะ เราจะมีไลฟ์สด วันอาทิตย์นะจะเอ้ยวันเสาร์ดีกว่าวันเสาร์ไลฟ์สดอีกนะ สัปดาห์ละครั้ง ไม่ใช่มาทดลองไลฟ์สดเฉยๆ แล้วอีกสองคนไปไหนแล้วนะเฮ้ย โอเค ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ เหรอนี่เหรอโอเค นี่สองคนโอเค เราไปฟาร์มเงินกัน เกมนี้ก็ฟาร์มยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ฟาร์มยากกว่า TV Defense อีก ใครมันตามมา ค้างภาพกระตุกเลยนะ ถ้าลิขสิทธิ์ก็ ชิบหายวายวอดแหละ ชั้นหนึ่ง ชั้นสองชั้นสอง ชั้นสามแล้ว โคตรอึดเลยอะ คือ73แล้ว แต่ว่าไปต้องเงินหายไปไหนหมดเนี่ย สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ครับอย่าลืมกดติดตามที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย สวัสดี อืม ทำไมไม่มาเลย สวัสดีนะผมสวัสดี เจอคนนึงโอ้ นี่ไงคนนึงศูนย์แต่คนนึงน่าจะฟาร์ม ดาบไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องซัมมอน ตัวสุดท้ายยังไม่ได้ทั้งหมดได้หมดแล้วนะ กาก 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 แล้วก็กาก ว้าวสุดยอด พูดคุยกันได้นะครับ ใช้ชั่วคราว เล่นคือวันเสาร์ ไปละ อ่า หนักนี่ต้องอัพแล้วถ้าใครเจอปืนมัน ได้ชอบตามมาเล่นกันได้นะครับ ครับชื่อตามนี้นะ ชื่อตามนี้นะครับเดี๋ยวเอาไปจอยเดี๋ยวไปนู่นครับตามเลย โอเค คือกูไม่เจอคนดูเลยขวาบน ซ้ายบน สองคนตอนนี้ละ ไม่ไปอ่ะ อะไรสักอย่างนะ โคตรแพง คือ5,000นี่ว่าแพงแล้วนะ7,000แพง อันนี้เอาไว้สุ่มอาวุธดีเอา เดี๋ยวมาแป๊บนึง ผมจะไม่เอาหาปืนก่อน ปืนจน ปืนไม่จนแล้วปืน5แล้ว นี่ ฟรีเท่านั้น ชุดนี้ไม่อะไรอะ เพราะว่าพี่เติมไหม ฟัก คนที่อยู่ พิมพ์แชทมาหน่อย ใครอยู่พิมพ์แชทมาหน่อย ใครอยู่พิมพ์แชทมาหน่อย พิมพ์แชทมาหน่อย จะเข้าไป จะขัดตุกมาก เงียบกริบ สังเกต คน ไปกันหมดละ โอ้ คนหนึ่งห้องไหนเนี่ย คนหนึ่งจะบอกอยู่ห้องแรกเลย เอ๊ะ เอ็งไม่สู้หนูใช่ไหม กูยังไม่มันไม่โทรมา KE 2879ไปส่งอาวุธก่อนได้นะ ส่งอาวุธตัวละครก่อนได้ เดี๋ยวผมแปลอาวุธดิเฮ้ยตัวละครก็มีประโยชน์นะ ช่วยต่อสู้ได้ อ้าว เฮ้ย เอ้ย ได้ไวเกินไปวะ ได้ไวเกินได้ไวเกิน ได้ไวเกินได้ไวเกินเอาหาจากไหน เอานี่ เอาจัดกูบักอีกเอานี่เยี่ยมยอด มะพร้าวแก้ว อะไรอะไร จะมาจะว่าขอแบบ ขอเลยขอสอนไลฟ์สดหน่อย มันก็พอได้นะเพราะมันไลฟ์สดมันง่ายอะ แต่เนี่ยมันไม่ง่ายเนี่ยมันบั๊กอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย โอ้โหมึงกูค้างกระตุก แหลก จะระเบิดไหม นี่มันจะพามาค่อยอะ โอเคน่าจะเป็น เออโพสอะ ตามต่อ โอ้โห ขยับขยับ รัวมาก ไม่ลงแล้ว ลงบันไดทีละก้าวนี่มัน น่าเบื่อ ทำไมฮะทำไม ที่เดินทางบันไดยังเร็วเลยนะ โอ้โหโอ้โห แชท24 ชั่วโมงครับ มันจะแชทได้ไหม แชทไหมไปไม่ได้ กระตุก แล้วมันไม่เคยกระตุกเลย มันกระตุกเลยนะ จะเล่นสุดละสอง ตู้ตาฝาดวะ เครื่องบั๊กนี่มัน ปกติปกติปกติ ปกติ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 ตัวเรา ปกติ ปกติเลย ไอ้นั่นหาย ไอ้นู่นอยู่ตรงนั้น ส่วนไอ้นั่นล่ะไอ้สองคนนั้นอ่ะ เข้าไปในห้องนี้อย่าบอกนะ แป๊บนึง ว่าเป็นห้องเดิม น่าจะใช่ละ ที่จะลงไลฟ์อะ ไม่ได้ ลืม ชั่วโมง โอ้ย มันไม่กระตุกเหรอวะ ไม่คนเข้า20 นาทีลงไลฟ์แล้วนะ เราเล่นได้ไม่นานหรอกบอกแล้วผมทดสอบไป เฉยๆเออ โอเคไปแล้วโอเค โอ้โหเสียงเพลง เพลงดัง งานตัวสุดท้ายแล้วตอนนี้ เกลือ เกลือ โคตรโคตร ไม่ใช่ตัวนะ ไปไม่นานหรอกอย่างเงี้ย เพราะมันบอกแล้วว่าเป็นการทดสอบเฉยๆ โอไป สอนรัฐบาลก่อนนะ ห้องไหนเอ่ย โอเคคนนี้ห้องเดิมสองนู้น คนนู้นอยู่ไหน ห้องนี้ยังอยู่กันเลย แล้วเพชรมันหาจากไหนเนี่ยโอ้ มาห้องไหนก่อนแล้วกัน ตัววอย สุรันตระไอ้บอลันกระจอก แต่ลูกคนตีมันเด้อ สวยนะ อี อีสกิดมัน เร็วไปสกิดมันเร็วไปสกิดมัน กูได้กู จะพูดไง บอสกระจอก แล้วทางกลับบ้านอยู่ไหนเนี่ยโอ้ ไปทางนู้นทางนั้น อยากแล้วนอนจังแต่ไม่ได้ แต่วันเสาร์ ไล่นานๆเลย 2-3 ชั่วโมงไปเลย แต่ไล่ช่วงค่ำๆ คนเข้ามาแทนแล้วก็ คนนั้นออกไป ต่อไป ไปกันเถอะ ออกไปได้ไหมออกเลยออกเลยออกเดี๋ยว ออกก่อนออกก่อน เอาเดี๋ยวดิ
ไปเล่นมึงข้ามแบบไปกัน
แต่จะมีเสียงรบกวนนะครับแต่ตอนนี้แบตเหลือ 5% แล้วนะครับ โอเคครับจะปิดไลฟ์ก่อนเท่านี้นะครับเพราะ แบตเหลือ 5% นะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันวันเสาร์หน้านะครับตอนนี้แบตแทบจะไม่ไหวแล้วนะครับจะตายแล้ว goodbye นะครับ goodbye goodbye ละครนะครับแต่ละคน เดี๋ยวเจอกันวันเสาร์หน้านะครับ เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย